ได้จังไดเล่า
Apple.
ฮะโอ้คืออะไรอะลูก ฮะ
Tommy. Apple.
ไอ้ปอยเฮ็ดหยัง
Apple. Apple.
ไหนมองกล้องหน่อยครับ
บัว
เอ้า ทำไมอะ
Apple.
เขาเอาถังอันนี้มาไว้ยังกับ
มี
ดาวเทียมมนุษย์ต่างดาวเนาะ จานบิน ใครมองมาก็คิดว่ามนุษย์ต่างดาว
ไปไหน
นม
อ้าวเนิ่มดิ
โอ้แมงมีนี่ใคร
หอมป่ะ หอมไหม ไม่หอม ไม่หอมแล้วดมทำไมอะ ฮะ ดมไปเพื่อ ฮะ ดมไปเพื่อ ฮะ หอมป่ะ หอมไหม อืม
โอ้แช่น้ำมัน อ๋อว่าไงตู้หอม มาทำอะไรตรงไก่ขยับแล้วเว้ย
อี อีอะไรอะลูก
มา
<laughs> อีไก่มันจะอีหมาลูก
ว่าไง
มา
อีหมาเขาเอาไปไว้ทำอะไรได้
โอ้ สินค้าซื้อเบียร์ กินแต่เช้าแท้
หมาก็หมา เขาเอาไว้ใส่อะไร เอออีหมาเอออีหมาน่ะเขาเอาไว้ใส่อะไร ห่วย เขา
มา
อีต่างๆติ
เอ้านี่ไงรถเขาก็ยังอยู่ไง
ก็ยังอยู่ไง
เออไม่เห็นขี่ไปคน เห็นแต่ขี่มอไซค์ลากมา
มันไม่เยอะเขาก็เลยไม่เอารถใหญ่ไปมั้ง
ตัวเปียงน้ำมัน
จักแล้ว
รถมอไซค์เปลี่ยนตัวรถใหญ่
เฮ้ย
เบนซินกับโซล่า เบนซินกับดีเซล น้องโฮมสเตย์ หมูย่างกับข้าวเหนียวตัวนี้
อืม ก็มีหมูปิ้งข้าวเหนียว แล้วก็น้ำแข็งใสก็มี